ครูแอนมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ กับครูแอน ประพีพรสมิงกล้าทัพ กันนะคะ บทที่ 3 การลบจำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน 10 ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เครื่องหมายบวกและเครื่องหมายลบ ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ คุณครูมีแอปเปิลอยู่ 6 ผล ซื้อมาเพิ่มอีก 2 ผล สามารถเขียนในรูปของการบวกได้ว่า 6 บวก 2 จากการบวกเราจะหาความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ 6 บวก 2 เท่ากับ 8 8 ลบ 6 เท่ากับ 2 8 ลบ 2 เท่ากับ 6 การลบมีความสัมพันธ์กับการบวก คือ ผลบวกของจำนวนสองจำนวนใดๆ เมื่อลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ในสองจำนวนนั้น ผลลบจะเท่ากับอีกจำนวนที่เหลือ เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ คุณครูมีมะม่วง 4 ผล เพื่อนให้มาอีก 3 ผล สามารถเขียนแทนวิธีการบวกได้โดย 4 บวก 3 จากการบวกเราจะหาความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ 4 บวก 3 เท่ากับ 7 7 ลบ 4 เท่ากับ 3 7 ลบ 3 เท่ากับ 4 การลบมีความสัมพันธ์กับการบวกคือ ผลบวกของจำนวนสองจำนวนใดๆ เมื่อลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งในสองจำนวนนั้น จะได้ผลลบเท่ากับอีกจำนวนที่เหลือ เรามาหาความสัมพันธ์ของการบวกและการลบกันต่อนะคะ คุณครูมีโบอยู่ทั้งหมด 5 ชิ้น ซื้อมาเพิ่มอีก 4 ชิ้น เขียนในรูปของการบวกได้ว่า 5 บวก 4 จากการบวกเราจะมาหาความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบกันต่อนะคะ 5 บวก 4 เท่ากับ 9 9 ลบ 5 เท่ากับ 4 9 ลบ 4 เท่ากับ 5 การลบมีความสัมพันธ์กับการบวกคือ ผลบวกของจำนวนสองจำนวนใดๆ เมื่อลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ในสองจำนวนนั้น จะได้ผลลบเท่ากับอีกจำนวนที่เหลือ เรามาหาความสัมพันธ์ของการบวกและการลบกันต่อนะคะ คุณครูมีลูกฟุตบอลอยู่ 8 ลูก ซื้อมาเพิ่มอีก 2 ลูก สามารถเขียนในรูปของการบวกได้ว่า 8 บวก 2 จากการบวกเราจะหาความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบกันต่อนะคะ 8 บวก 2 เท่ากับ 10 10 ลบ 8 เท่ากับ 2 10 ลบ 2 เท่ากับ 8 การลบมีความสัมพันธ์กับการบวกคือ ผลบวกของจำนวนสองจำนวนใดๆ เมื่อลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ในสองจำนวนนั้น จะได้ผลลบ เท่ากับอีกจำนวนที่เหลือ คุณครูแอนจะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะ การลบมีความสัมพันธ์กับการบวกคือ ผลบวกของจำนวนสองจำนวนใดๆ เมื่อลบด้วยจำนวนใด จำนวนหนึ่ง ในสองจำนวนนั้น จะได้ผลลบเท่ากับอีกจำนวนที่เหลือ เด็กๆจำไว้ดีๆนะคะ เด็กๆจำไว้นะคะว่า ผลลบของจำนวนใดๆ เมื่อบวกกับตัวลบ จะได้เท่ากับตัวตั้ง สำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ กับวิชาคณิตศาสตร์ บายครูแอน ประพีพรสมิงกล้าทัพ ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย